สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำคุกกี้ที่น่าปั้นในโหมด PVP กัน อัปเดตล่าสุดนะครับ จะเป็นของคุกกี้ Black Lemonade แล้วก็ Parfait Candy มะม่วงแคนดี้อ่าหลายตัวหน่อย ไปดูกันดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ เราจะเรียงตามแถวเพื่อความเข้าใจง่าย ป้าโฮลี่คงไม่ต้องพูดเยอะ ปัจจุบันเป็นตัวแท้งโนหนึ่ง ไม่มีใครเก่งไปกว่านี้แล้วนะครับ เปิดได้คุณปั้นเลย อเนกประสงค์ใช้งานได้หลากหลายมาก ขาดไม่ได้ เก่งโคตรๆนะครับ ถัดมาพ่อดาร์กผมไม่แนะนำให้ปั้น ในช่วงนี้แนวหน้าเยอะ และมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ เพียว ไอตัวนี้ต้องพูดแบบสักระยะหนึ่งเลย เพราะว่าตัวฮิลใน patch นี้มีหลักๆนะครับ เดี๋ยวนับให้ฟัง มีร็อกสตาร์ พาเฟ่ สแนปดากอน เพียว บี ที เอส ห้าตัวนี้เก่งมาก ดังนั้นถามว่ามันจะแบบตก meta ไหม ผมมองว่ามันไม่ได้ตก meta แค่อาจจะเจอน้อยลง มันยังคงใช้งานได้ดีนะครับ ถึงแม้ arena เนี่ยอาจจะไปเจอพวก Snap มากกว่า เจอล็อกสตาร์มากกว่า แต่ตัวเนี้ยโดยรวมยังคงเก่งเนอะ มังกร โอ้โห เป็นทั้งตัว tank combo กับ Snapdragon ได้ดี ไปได้กับหลากหลายทีมนะครับ และที่สำคัญ damage โคตรโกง ตัวนี้เปิดได้ปั้นเลย เจ๋งจริง นางฟ้าทะเลตัดไปเลย patch นี้กากมาก ราชินีนะครับ อันเนี้ยในช่วงก่อนหน้านี้เจอบ่อย แต่พอเป็น patch ใหม่มานะครับ มันจะเริ่มเจอเป็นเทนซาเบตัวเดียวมากกว่า ไปกับทีมซีรอน ไปกับล็อกสตาร์ ไปกับแสงจันทร์ ผมมองว่าราชินีช่วงนี้ไม่ค่อยน่าปั้นแล้วนะ แบล็คเพิร์ลอันนี้แปลกว่ะ คือโดยรวมตัวมันเก่งนะครับ แต่ตำแหน่งอาจจะไม่มีแบบให้เขาลงว่ะ เออ มันเก่งมาก แต่แบบอย่างที่บอกไป มันมีตัวที่โดดเด่นกว่าแสงจันทร์สตาร์ดัสซาเบ อ่า ไหนจะมีล็อกสตาร์อีก เอ้ย ไม่ใช่ล็อกสตาร์ ไอตัวมังกรอีกทำให้ตัวเนี้ยดู drop ลงไปนะครับ ผมมองว่ายังไม่ค่อยน่าปั้นนะ มานี่ แสงจันทร์โคตรน่าปั้น เป็นตัวแบกทีมได้อเนกประสงค์แล้วก็หลากหลายโหมดมากนะครับ ดังนั้นปั้นเลย โนหนึ่งโนหนึ่งในเรื่องของ damage อ่าคอเต็ดไม่น่าปั้นนะครับ ซาเบ โคตรโดดเด่นในซีซั่นนี้ ผมให้เป็นโนหนึ่งคู่กับแสงจันทร์เลย มันแบบไปกับหลากหลายทีมได้ แล้วก็เป็นตัว meta ที่พุ่งสุดๆในช่วงนี้นะครับ เจ๋งจริง และตีบอสกิลได้ด้วย หอยนางรมไม่ต้องปั้นนะครับ กาก สตาร์ดัสนะครับ โอ้โห เจ๋งเทพ damage แรงโคตรๆ ดังนั้นปั้นเลยตัวนี้ไม่มีผิดหวัง และอ่ามันมีตู้การันตีของมันนะครับ กดแค่ สองร้อยห้าสิบ ครั้งมั้ง ถ้าใครมีเพชรประมาณ เจ็ดหมื่น ปะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ เจ็ดหมื่น ไปซื้อตั๋วนะครับ ก็มีโอกาสได้การันตีมาแล้ว ขยันนิดหนึ่ง แคปไซซินโดยรวมก็ยังโอเคแหละ แต่ในช่วงนี้เริ่มจะเจอน้อยลงแล้ว เพราะว่าอาทีมซอเบทีมใหม่ๆมาเนี่ยทำให้ตำแหน่งเขาโดนแย่งไปนะครับ แต่ถามว่าน่าปั้นไหม ถ้าใครไม่มีมังกรตัวนี้ยังพอปั้นได้ มา ตัวเจ้าปัญหา Shining Glitter เนี่ย หลายคนจะถามว่า เฮ้ยพี่มันเก่งไหมวะ ทำไมไม่ค่อยเจอคนใช้ ส่วนตัวนะผมอะอยู่แบบอ่าในเซิร์ฟ pure ตอนนี้ประมาณ top เจ็ดร้อย เซิร์ฟ dark ประมาณ top ร้อยนะครับ เท่าที่เจอมามันก็ไม่ได้ตึงอะไรมากมาย แต่ก็มี top เซิร์ฟหลายคนใช้ว่ะ อันนี้เราก็ไม่กล้าตัดสิน แต่ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันเก่ง ผมมองว่ามันเก่งแต่มันมีทีมที่ปั้นได้ง่ายกว่ามัน ดาวก็มาเยอะกว่ามันแล้ว ไม่ต้องไปพยายามแบบทำอะไรกับมันมากมาย ตัวนี้ผมมองว่าถ้าใครมี meta เก่าที่ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องปั้นก็ได้ แต่ถ้าใครอยากลองของใหม่ จะปั้นก็ไม่ผิดนะ น้ำมือแคนดี้นะครับ โคตรเจ๋งโคตรเทพในทีมบ้าพลัง แต่ช่วงนี้จะเจอน้อยลงหน่อย แต่ยังไงอ่ะมันก็ต้องปั้นนะครับ ลงด่านเจ๋ง ตีบอสกิลได้ด้วยเนกประสงค์ตัวนี้ ผมมองว่ายังโอเคอยู่ เอสเปรสโซ่ไม่ต้อง ข้าวลายไม่ต้องนะครับ แวมไพร์ drop ไปเอามาที่หมาป่า ช่วงนี้ก็หายนะครับ หมาป่าตัดไปเลย มาร์แลนด์อันนี้จะเป็นประเด็น ส่วนตัวนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบมาร์แลนด์มาก แต่เราต้องยอมรับว่าทีมตีไวสาบสูญไปเลย บนแรงสูงๆนะครับ ตั้งแต่ Snapdragon มามันก็เล่นจริงจังไม่ค่อยได้อะปาดไม่ค่อยเข้าดังนั้น ผมมองว่าไม่ควรปั้นนะ อันนี้เราตัดสินเลย อ่าแถวนี้เราจะพยายามดูตัวที่สำคัญนะครับ ข้ามมานี่ ซีลอน โคตรน่าปั้น เป็น meta หนึ่งตัวที่โคตรเจ๋งมาแรงในช่วงนี้นะครับ หลายคนน่าจะเคยเจอที่ผมอาจทำคลิปลงบ่อยๆ อย่างที่รู้กัน พอมี buff โทสะมาปุ๊บ แล้วมันเหลือรอดเป็นตัวท้ายๆนะครับ โคตรแรง ปั้นเลย แคนดี้อย่างโกง พาเฟ่นะครับ เป็นตัวที่กลับมาเกิดใหม่ ครองบัลลังก์ meta แน่นอน หลายคนเริ่มหันมาปั้นแคนดี้แล้วนะครับ ฮิวแรงมาก แล้วก็มีโล่เมื่อเราฮิวส่วนเกินนะครับ แล้วก็มี buff พลังป้องกันนู่นนี่นั่น ไม่มีผิดหวังเก่งจริง Y อา Y เนี่ยจะเจอปัญหาที่ว่าพอเป็น candy แล้วมันดูแบบไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไร แต่มันก็เก่งขึ้นนะ ส่วนตัวย้ำคำเดิมผมยังมองว่ามันอาอเนกประสงค์นะครับ ถ้าใครไม่มีป้าเนี่ยก็ต้องมอง Y เป็นตัวเสริมไว้ถูกไหม ไม่งั้นมันก็ไม่น่าจะมีตัวที่แทนป้าได้เท่ากับ Y แล้วนะครับ อ่าคาเวียเจอบ่อยในทีมบ้าพลัง แต่ในช่วงนี้ทีมบ้าพลังจะเจอแบบที่เขามาตีเราไม่ค่อยเจอที่เขาเอาไปตั้งป้องกันเท่าไหร่ ดังนั้นก็ยังคงใช้งานได้นะครับ อ่าตัดไปแถวนี้ไม่มีเลยว่ะ <laughs> แถวนี้มีชาวหนึ่งตัวนะครับ ผมมองว่าชาวยังคงโอเคอยู่ในทีมบ้าพลังนะ แต่ก็เจอน้อยแล้วอ่ะ อืมด้วยตำแหน่งด้วยแหละ แต่มันเก่งนะครับ อันนี้เราต้องยอมรับนะ มันเก่งแต่แค่แบบตำแหน่งไม่ค่อยมี อ่าสมุนไพรโอ้โหโคตรมาแรงแซงโค้ง ตัวฮิวที่เราแบบขาดไม่ได้หนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้เฉิดฉายแบบพุ่งไปแซงสแนปอะไรนู่นนี่นั่น แต่มันสำคัญในการล้าง buff ของซอเบกับมังกรนะครับ คือใครเจอซอเบนึกถึงสมุนไพรแค่นี้พอคิดง่ายๆเลย อ่ะแถวนี้ไม่มีเลย แถวนี้ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ มิลกี้อ่ะจริงๆมันก็โอเคแหละในทีมบ้าพลัง แต่ผมมองว่ามีทีมบ้าพลังที่มันไม่ต้องใช้มิลกี้ก็ได้ ดังนั้นยังไม่ต้องปั้นนะครับ ตัวนี้ข้ามไปก่อน อ่ามาแถวนี้บลูพายจริงๆก็เก่งแหละ แต่ตัว damage มันเยอะว่ะ ก็เลยมองว่าอาจจะไม่ต้องไปปั้นก็ได้นะ ใช้ตัว damage ตัวอื่นก่อน สำคัญกว่านะแถวนี้ข้ามเลย แถวนี้ข้ามนะครับ อ่ามาที่เจ้าโดนัทอวกาศก็ยังคงสำคัญสำคัญในหลากหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมบ้าพลัง หรือจะเป็นการใช้ในบอสกิลโดยรวมอะคืออันแน่นอนในคลิปนี้เราเน้น arena นะครับ แต่โดยรวมผมมองว่ามันยังโอเคอยู่นะเออกวียามันอย่างที่บอกถ้ามาร์แลนไปตัวเนี้ยไม่มีทางติด meta แน่นอน ตัดทิ้งไปเลยไม่น่าปั้นแล้วนะครับ มานี่ดีกว่าร็อกสตาร์เป็นโคตรตัว heal ที่มาพลิกโฉมทีมหลายทีมนะครับ มี skill encore heal แรงสะใจเป็นเบอร์ต้นๆของเกม แล้วก็ไปได้กับหลากหลายทีมนะครับ ลงด่านก็เก่งนู่นนี่นั่น แถมยังตีบอสกิลได้ด้วย เออ ตู้ rate ยังมีใครยังไม่เก็บนะครับ อย่างน้อยเก็บหน่อย สักสามดาวก็ยังดี อนาคตได้ใช้แน่ มานี่อ่ะตัวใหม่ล่าสุด อันนี้ก็เอาตามตรงนะครับ เหมือนจะเจอแค่ไม่กี่วันแรกว่ะ เจอแบบในทีมหนึ่งแท้งบ้าง หรือจะเป็นทีมอ่ะแปลกๆสองแท้งแต่มันไม่ได้เก่งอะไรในทีมนะอันนั้นนะครับ โดยโดยส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมมองว่ามันยังเฉยๆ เฉยๆ แต่บางคนเขาก็อาจจะเล่นไง เออ ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นนะครับ อ่าถัดมา Snapdragon โคตรน่าปั้น เป็นตัวฟรี ดาวมีให้เก็บเรื่อยๆ อาศัยความขยัน แล้วก็เป็นอมตะปั้นง่ายนะครับ หลายๆคนเนี่ย ได้ใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี buff และความเสียหายด้วย ถัดมา บี ที เอส อันเนี้ยมันก็ยังคงใช้งานได้แทน Snapdragon นะครับ ใครที่ไม่มี Snap ใช้ บี ที เอส แต่ส่วนใหญ่อะผมมองว่าทุกคนจะมี Snap แต่บางคนที่เป็นมือใหม่นะครับ จะไม่มีเจ้า บี ที เอส <laughs> สับสนไหมดังนั้นถ้าสมมุติคุณมีทั้งคู่ มีทั้ง บี ที เอส แล้วก็ Snap ไปปั้น Snap เอาตัวเดียวก่อนก็ได้เนอะ บี ที เอส หลังๆมามันจะแพ้ทางซีรอนนะครับ โอเค คร่าวๆมีประมาณนี้ ถ้าให้สรุปนะครับ ตัวแท้งโนหนึ่งเนี่ยยังไงก็ต้องให้ป้าโฮลี่ ลองมาผมให้สองตัว อาจจะเป็นมังกร หรือไม่ก็เป็นซีรอน ขึ้นอยู่กับทีมที่เราใช้ ตัว damage นะครับผมให้อ่าสามตัวหลักก็คือสตาร์ดัส ซอเบ แล้วก็แสงจันทร์สามตัวนี้เจ๋งมาก ตัว heal patch นี้ให้ Snap ล็อกสตาร์พาเฟ่สามตัวเนี้ยพอๆกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ